สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็มาอัปเดตแอปหาเงินฟรีแอปอ่านข่าวนะครับว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้จะมาแจกโค้ดอั่งเปาและก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการถอนเงินจากแอปอ่านข่าวนะครับผมตรงนี้นะว่ายังสามารถที่จะถอนได้อีกหรือเปล่านะครับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนคลิปนี้กันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่อง ANC Studio ด้วยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันที่เราจะมาอัปเดตในคลิปนี้มีชื่อว่าแอป ไทยเดลี่ นะครับเราจะมาแจกโค้ดอั่งเปาในแอป ไทยเดลี่ นะครับปัจจุบันนี้แอป ไทยเดลี่ นะครับหล่นลงมาทุกคนนะหล่นมาอยู่อันดับสามแล้วจากอันดับที่หนึ่งนะครับหล่นมาอันดับสามในหมวดหมู่ยอดนิยมในข่าวสารและนิตยสารตรงนี้นะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี้ยได้รับข่าวมานะในส่วนนี้ก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ข่าวในส่วนการถอนเงินนะก็คือบางคนหลายคนมากนะเป็นเดือนนะครับเป็นปีนะก็คือถอนไปเงินไม่เข้าซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรผมก็เลยนะครับคิดว่าอาจจะเป็นการสุ่มจ่ายก็ได้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังถอนเงินได้ปกตินะและมีเพื่อนๆก็ยังถอนเงินได้ปกตินะแล้วก็มีหลายๆคนที่ถอนเงินไม่ได้คือถอนไปแล้วก็เงินไม่เข้าเนาะผมถอนไปวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบสามอีกทุกคนนะสิบสามอ่ะสิบสองก็มีนะสิบสองคืออั่งเปานะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะ ก็ถอนได้ปกตินะครับอยู่ที่สองร้อยบาทอันนี้ก็สองร้อยบาทสองร้อยบาทห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็อั่งเปายี่สิบหกบาทเมื่อสัปดาห์ก่อนนั่นเองทุกคนนะวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าไทยเดลี่เช่นเดียวกันตรงนี้นะครับผมนะก็ในส่วนของโค้ดอั่งเปาใครที่ต้องการที่จะใส่คือหนึ่งเลยต้องมีบัญชีของไทยเดลี่นะต้องมีบัญชีของไทยเดลี่สองต้องมีบัญชีนะของ True Money Wallet นะเพราะว่าเราจะถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นั่นเองนะครับฉะนั้นก็ต้องมีทั้งสองอย่างนี้นั่นเองนะครับถ้าใครไม่มีสองอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะหาเงินได้นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะก็หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาใส่โค้ดอั่งเปานะครับก็มาที่คำว่าหน้าหลักนะครับ เออไม่ใช่ทุกคนนะมันที่บัญชีหน้าบัญชีนะครับหน้านี้แหละหน้านี้เหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็ไปที่คำว่าโค้ดอั่งเปาก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นปุ่มสีแดงขาวนะกดเข้าไปเลยนะครับซึ่งโค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับก็ให้เราใส่ตามผมเลยนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับก็คือ A N C นะครับแล้วก็ตามด้วย สี่ เจ็ด แปด นะครับแล้วก็ตามด้วยห้าแล้วก็ Z ตัวเล็กนะจากนั้นก็ถ้าใครใส่โค้ดตามผมแล้วนะให้เรากดคำว่าแลกรับนะครับถ้าโค้ดถูกต้องก็จะได้รับเงินนะหรือจะได้รับเป็นเหรียญนะซึ่งใครที่รับเงินก็คือคนที่ทันในส่วนเงินในซองอั่งเปาใครไม่ทันเงินได้รับเป็นเหรียญหมายความว่าเงินในซองอั่งเปาหมดคุณจะได้รับเป็นเหรียญแทนนะประมาณสองร้อยเหรียญด้วยกันนะครับกดถอนเงินตอนนี้เลยนะกดยืนยันการแลกรับแล้วก็กดยืนยันนะครับใครได้รับเงินหรือได้รับเหรียญนะฝากคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะครับตรงนี้นะเพราะว่า ช่วงนี้นะครับผมนั่นคือคอมเมนต์หาย <laughs> คอมเมนต์หายเยอะนะผมไม่ค่อยขอเท่าไหร่นะหลังมานี้คือเลยก็เลยต้องขอคอมเมนต์หน่อยนะครับตรงนี้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะในส่วนของการทำคลิปด้วยไม่งั้นคือลงคลิปไปคือเงียบมากทุกคนนะไม่มีใครตอบโต้อะไรสักอย่างเลยตรงนี้นั่นเองเนาะมีคนตอบโต้ไม่กี่คนนะหนึ่งถึงสองสามคนเองนะครับผมนะก็มาคอมเมนต์เป็นแรกก็ยังดีนะสวัสดีครับสวัสดีครับมาทักทายกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับตรงนี้เนาะเออก็ยังน้อยก็ยังทราบว่ามีคนดูอยู่อ่าประมาณนั้นนั่นเองทุกคนนะโอเคนอกจากนั้นก็ เราแค่รอนะรอให้เงินเข้ามานะอันนี้คือเป็นในส่วนของ ยอดที่เราถอนไปยี่สิบห้าบาทเป็นยอดที่เราได้รับมาจากโค้ดอั่งเปานะครับส่วนการหารายได้นะครับก็เป็นการหาเหรียญตรงนี้ทุกคนนะคนที่เป็นสมาชิกเก่านะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำเพียงแค่สองร้อยบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทและ หนึ่งพัน บาทนะครับสองร้อยบาทใช้เหรียญอยู่ที่ สองแสน เหรียญนะครับห้าร้อยบาทก็ ห้าแสน เหรียญและ หนึ่งพัน บาทก็คือหนึ่งล้านเหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับช่องทางการถอนเงินที่แนะนำที่สุดก็คือ True Money Wallet นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูนะเกี่ยวกับการอ่านข่าวนะครับก็มาที่คำว่าหน้าหลักนะครับแล้วก็กดคำว่า อ่านข่าวผมเลือกข่าวนี้เลยแล้วกันเนาะเราอ่านข่าวไปนะแล้วก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะครับก็จะมีตัวจับเวลามันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบแบบนี้เปลี่ยนโลโก้เป็นโลโก้แบบนี้ให้เรากดเข้าไปปั๊บแสดงว่าเราอ่านข่าวแล้วได้เงินอ่าเพราะว่าเราอ่านข่าวแล้วแล้วเขาให้เหรียญแก่เรามาสิบห้าเหรียญซึ่งเหรียญตรงนี้มันมีมูลค่านะเหรียญตรงนี้มีมูลค่าทุกคนนะเพราะว่าเหรียญนั้นถ้าเรานำไปสะสมได้เรื่อยนะมันก็จะกลายเป็นเงินนี่ทุกคนนะก็ฉะนั้นใครที่เป็นสายอ่านข่าวอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการเมืองนะครับอ่าก็มากดอ่านข่าวไปและก็อ่านไปอ่านไปนะครับแล้วก็ถ้าตรงนี้มันหมุนไปจนครบหนึ่งรอบเราเพียงแค่กดรับเหรียญแค่นั้นเองนะครับซึ่งตรงนี้เมื่อเรายิ่งอ่านข่าวอ่าเมื่อเรายิ่งอ่านข่าวนะเยอะๆนะเวลาตรงนี้มันจะยิ่งช้าลงนะครับตอนแรกๆตอนที่เราอ่านไปนั้นมันจะวิ่งเร็วมากนะเหมือนเมื่อกี้มันวิ่งเร็วมากแต่พอเราอ่านไปเรื่อยๆนะอ่านหลายๆข่าวนะมันก็จะยิ่งวิ่งช้าลงเรื่อยๆแบบนี้ทุกคนนะคุณจะเห็นว่ามันจะยิ่ง drop ลงเรื่อยๆทุกคนนะแต่ว่า คะแนนนับก็ยังคงได้รับเหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปนี่ทุกคนนะอันนี้ก็ได้รับสิบหกคะแนนจากเมื่อกี้ได้รับมาสิบห้าคะแนนด้วยกันนะอันนี้คือการอ่านข่าวและทำเงินนะต่อมาคือการดูวิดีโอนะครับอันนี้คือการดูวิดีโอสั้นนะครับสมมติว่าเรากดเข้าไปปั๊บเลย อ่ากดไปปั๊บก็จะมีวิดีโอใช่ไหมแล้วก็มีตัวจับเวลาทุกคนนะถ้าหากว่ามันวิ่งไปจนครบหนึ่งรอบแบบเมื่อกี้เลยนะเราก็จะได้ในส่วนของเหรียญเข้ามาแบบเมื่อกี้เลยเหมือนกันตรงนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นตรงนี้ทุกคนนะที่อยู่ข้างบนมุมขวามือจะเป็นตัวรับเหรียญนะครับกดเข้าไปเลยนะครับอันนี้ก็รับมาอยู่ที่สิบเอ็ดเหรียญด้วยกันนะครับอันนี้เนาะก็กดกากบาทปิดไปนะครับแล้วก็มารับต่อได้เมื่อผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ภารกิจนะครับก็จะมีภารกิจให้เราทำนะก็เป็นภารกิจการเช็คอินวันนี้ผมก็เช็คอินแล้วยิ่งเราเช็คอินทุกวันเราก็จะยิ่งได้รับเหรียญมากยิ่งขึ้นนะครับและภารกิจรายวันที่เราต้องทำทุกวันก็คือ หนึ่ง ภารกิจการอ่านข่าวจากข้อความแจ้งเตือนจะมีข้อความแจ้งมานะว่ามีข่าวใหม่เข้ามาเราก็กดอ่านข่าวไปนะครับหนึ่งครั้งจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับสามครั้งจะได้ สามร้อยถึงห้าร้อย เหรียญนะครับส่วนอันนี้คือการอ่านบทความปกติไม่ผ่านการแจ้งเตือนนะก็หนึ่งครั้งจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเดี๋ยวเราลองกดคำว่า get ไปแล้วก็มาสุ่มดูว่าเราได้รับไปกี่เหรียญและดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอด้วยกันนะครับ จากเมื่อกี้นะผมได้รับมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญนะเราสามารถจะมาตรวจสอบได้ตรงนี้นะครับคะแนนที่เราได้รับมาเมื่อกี้นี่ทุกคนนะอ่าหนึ่งบทความนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญที่เราได้รับมานะครับและก็มีภารกิจเกี่ยวกับการเชิญนะครับอันนี้ภารกิจโบนัส วี ไอ พี เขาแจกเงินเยอะมากนะประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเนาะสูงสุดอันดับหนึ่งนะอยู่ที่ ห้าพัน บาททุกคนนะก็เป็นภารกิจที่ดีนะใครที่ต้องการรับเงินเยอะๆไวๆนะครับก็ ตกเฉลี่ยนะอันดับหนึ่งถ้าใครทำอันดับหนึ่งติดต่อกันหนึ่งเดือนนะสี่สัปดาห์จะได้ ห้าหมื่น เอ้ยไม่ใช่ สองหมื่น บาทเพราะว่าสัปดาห์ละ สองหมื่น บาทนะหนึ่งเดือนมีสี่สัปดาห์ก็ สองหมื่น บาทเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นอันว่านะใครที่สนใจเกี่ยวกับการหารายได้เสริมนะครับผ่านแอปพลิเคชันนี้ด้วยการเชิญนะครับก็ไปลุยได้เลยนะครับมันจะอยู่ในส่วนของโบนัส วี ไอ พี ตรงนี้ทุกคนนะเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ทุกคนนะอันดับหนึ่งทุกคนนะนี่ทุกคนนะอันดับหนึ่ง ห้าพัน บาทนะครับอันดับสอง สองพันห้าร้อย บาทนะครับอันดับสาม หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันดับสี่ หนึ่งพัน บาทอันดับห้า หนึ่งพัน บาทอันดับหกและอันดับสิบคนละห้าร้อยบาทนี่ทุกคนนะอันนี้คือเป็นเงินรางวัลนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่คุณสามารถที่จะหาเงินได้จากแอปพลิเคชันไทยเดลี่นะครับตรงนี้เนาะโอเคทุกคนนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับผมนะก็ รอให้เงินเข้ามาแล้วก็พอเงินเข้ามาแล้วเราก็จะจบคลิปกันนะครับตอนนี้ก็เงินอั่งเปายังไม่เข้ามานะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เงินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับผมเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่ผมได้รับมาเมื่อกี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับก็เป็นอันว่าได้รับเงินจริงนะครับในส่วนของอั่งเปาน่าจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ นะครับผมนะใครที่ได้รับเงินแล้วหรือใครที่ถอนเงินแล้วนะครับแล้วก็ได้รับเงินของอั่งเปานะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าใครไม่ทันในส่วนได้รับเงินแล้วก็ได้รับเหรียญนั้นได้รับมากี่เหรียญก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ